ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ นอนก็ไม่หลับจะสว่างครับขณะนี้เวลาตีสามครึ่งจะครึ่งนะครับ ขอรถทำเวลาได้ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ขบวนเร็วที่หนึ่งหกแปด ต้นทางสถานีกันตังไปทางสถานีกรุงเทพครับผม รถกันตังรถไม่รถกันตังนี่ของไม่เยอะเหมือนหนึ่งเจ็ดสองรถโคโลกครับ พอเราคุณอยากได้ แดนสยาม นี่ครับตู้เก็บสัมภาระสัมภาระแล้วก็เป็นตู้การ์ดแล้วก็เป็นตู้เปิดผู้โดยสารถัดไปครับและนี่ หัวรถจักร ไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะเออเพื่อนๆอยากให้ผมถ่ายอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับหรือสนใจสั่งถ่านธุรกิจถ่านของผมได้นะครับ <laughs> ถ่านสอบใหญ่นะครับถ่านไม้อย่างดีไม่ใช่ไม้ยางไม่ใช่ไม้ธรรมดานะครับอาจจะมีบ้างไม้ยงไม้ยาง เป็นไม้ลูกกงลูกแก้วไม้มาจากมาเลนะครับมันจะมันจะใช้เป็นถ่านแล้วมันจะนานครับนานกว่าปกติแต่อาจจะหนักหน่อย ไม้อาจจะหนักหน่อยแต่เราก็เพื่อลูกค้าครับ ไม้ไม้ที่ซื้อมาเผานี่ ต้องชั่งกับน้ำหนักครับ เอ่อ ไม้หนักนี่ยิ่งแพงแต่เพื่อลูกค้าครับแพงแต่มันติดนานครับ จุดสองเพราะว่าด้านหน้าเป็นหัวจักร เออพูดอะไรไม่ออกเซ็งว่ะ อยากให้ผมไปถ่ายอะไรที่ใกล้เคียง นะครับ บ้านผมอยู่บาง ใกล้ๆบางซื่อสถานีกลางบางซื่อ บางพลัด เอ่อผม ตัดต่อไม่เป็นอันไหนให้อยากให้ผมไปถ่ายคลิปสดบอกได้นะครับ อัดเอ้ยไม่ใช่คลิปสดนี่อัดวิดีโอ เอ่อแล้วมาอัพ ลงช่องอัดทำช่อง YouTube ครับไม่ได้หวังรายได้อะไรครับเพราะ ถ้าหวังรายได้มันจะมีขั้นตอนอะไรของมันเยอะแยะไม่รู้ผมไม่ชอบวุ่นวายปวดหัว ถ่ายเอาสนุกดีกว่าเก็บไว้ดูครับ รายที่ผมชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดูก็เพราะเมื่อเวลาผ่านสิบปียี่สิบปีสามสิบปีผ่านไป เราไม่สามารถ จำเหตุการณ์ในวันนั้นได้แต่หากเราได้เห็นรูป นั่นเลยครับรูปสื่อความหมายได้ดีสำหรับอย่างณเวลานั้นๆ ขอบคุณครับ สนใจถ่านติดต่อได้นะครับถ่านไม้อย่างดีครับ ไม่ใช่ถ่านไม้ยางไม้อาจจะมีบ้างครับแต่ก็ มี เราลงทุนหาไม้ที่ดีกว่าคือไม้ลูกแก้วไม้เนื้อแข็ง เอาตรงๆคือ ข้อเสียหนักแต่ติดนานครับ อ่าร้านหมูกระทะเขาจะรู้กันครับเพราะเขาไปใช้ หนึ่งหกแปดทำอะไรดีหนึ่งโอ้โหเมื่อคืนถ้าผมไปหนึ่งเจ็ดสองนะไปถึงบางซื่อ เกือบบ่ายโมงอะ เมื่อคืนช้าร้อยกว่าหนึ่งเจ็ดสองวันนี้กันตังช้าเจ็ดสิบกว่าตอนนี้เวลา ตีสามสามครึ่งพอดีครับผมโอเคครับขอ เคลียร์โทรศัพท์ ตามภาษาคนโสด ที่แฟนไม่สนใจก่อนนะครับ สนใจถามสนใจ ให้ผมไปถ่ายคลิปแต่ผมตัดต่อไม่เป็นนะครับหรือสนใจจุดๆๆบอกได้นะครับใต้คอมเมนต์ ปีดิ้งสวัสดีครับ